รื่องของความรับผิดชอบหรืออำนาจที่เราได้รับหรือการตัดสินใจ ไม่ต้องตอบให้สุดทุกข้อ มันอยู่ที่ว่าข้อเท็จจริงอ่ะควรจะประมาณแค่ไหนนะคะ แล้วเสร็จแล้วกพเขาก็จะมา verify เรา มีหลักแค่นั้นละค่ะ ทีนี้ประเด็นที่เมื่อกี้เนี่ยที่ทางทางน้องเขาบอกก็คือว่า ถ้าเราจะเขียนเนี่ยมันต้องเขียนในสิ่งที่เราได้ทำจริง ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่ากลุ่มงานนะคะหรือจะเป็นของของโรงพยาบาลเมื่อก่อนเราเรียกว่าเป็นฝ่ายด้วยซ้ำนะคะตอนนี้เราจะเป็นกลุ่มงานไงเราไม่ได้มีในเรื่องของนโยบายและแผน หรือบางทีแล้วแต่โครงสร้างจะเรียกว่ากลุ่มงานแผนงานใช่ไหมมันคือ planning แหละถูกไหมคะคือ planning มันแตกต่างกันกับโครงสร้างอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มงานนะคะแผนงานและยุทธศาสตร์นะถูกไหมคะไอ้ตรงนั้นเป็นยุทธศาสตร์อันนั้นจะอยู่ในคลัสเตอร์ที่สี่แต่ถ้าเกิดคลัสเตอร์ที่เป็นที่เป็นแผนงานเนี่ยที่เป็นตัวคนเงินของนะคะตรงนี้มันยังอยู่กับเรา เพราะนั้นต้องทำให้เขามาอยู่กับเรา อยู่ภายใต้เรา หรือนะคะภายใต้ที่เราได้รับมอบหมายเพราะนั้น keyword สำคัญก็คือถึงแม้มันเอาเข้ามาไม่ได้นะคะเราก็ให้ปฏิบัติว่าเราได้รับมอบหมายหรือให้รับผิดชอบ เพราะนั้นมันมันหลีกหนีไม่พ้นนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนที่เป็นเชี่ยวชาญเพราะนั้นเราต้องกางถูกไหมเราต้องเอาไอ้ตัว job มากางเลยถ้าเราไปเอาชำนาญการพิเศษมาก็ไม่พอใช่ปะไปเอาปฏิบัติการมาก็ไม่พอมันธรรมดาไป เพราะนั้นไปเอานะคะตัวตัวหลักของเราก็คือตัวเนี้ยตัว map มากางแล้วก็ดูไว้เราทำไปให้ถึงแตะให้ถึง มันน่หนีไม่พ้นนะคะเรื่องของ planning ถูกไหมคะ plan plan ในเรื่องของคนเพราะเราดูอยู่แล้วเราดูคนอยู่ไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติ เพราะนั้นเราต้องวางแผนการการวางแผนเอ่อ human resource planning แล้วก็เป็นจัดทำเป็นแผนแล้วก็นำเสนอแล้วก็ approve แล้วก็ได้ออกมา ได้ตำแหน่งข้าราชการตำแหน่งที่เมื่อกี้ที่พี่ว่าร้อยเรียงออกมาว่าเนี่ยถ้าเรื่องคนฉันดูแลนะ และภายใต้ฉันได้รับมอบหมายใช่ไหมเรื่องแผนได้เพราะนั้นมันจะมันจะได้ H เอ่อ เอช อาร์ พี มาหนึ่งหนึ่งแผนแล้วแผนห้าปีแล้วก็มา rolling ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมานะคะสู่การปฏิบัติ อันนี้หนึ่งแผนและแผนแผนคน เสร็จแล้วแผนงาน แผนงานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอมันไปอยู่ตรงตรงกลุ่มงานของยุทธศาสตร์และแผนเราเราส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะนั้นเราก็พยายามร้อยเรียงว่าเรามีส่วนร่วม มีส่วนร่วมอยู่ในตรงจุดนั้นนะคะ แล้วใครก็เป็น key person แต่เราเข้าไปแทรกเลยได้มา ซึ่งซึ่ง plan เนี้ยแผนแผนของโรงพยาบาลในภาพของโรงพยาบาล แผนหน่วยงานว่าเราจะทำอะไรบ้าง เรื่องของการก่อสร้างใช่ไหม planning เรื่องของการจะ renovate เรื่องของอะไรก็ตามจะมาตอนไหนปีไหนนะคะแล้วจะใช้ทรัพยากรจะใช้เงินเนี่ยจากแหล่งไหน เงินงบประมาณนะคะ เงินบำรุงเงินอะไรก็ตาม ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของ plan plan พยายามพยายามพยายามคิดทุกอย่างเลยว่ามี plan เสร็จแล้วก็มี do มีเช็คแล้วมี act ติดตามประเมินผลแล้วสู่สู่การนำไปปฏิบัตินะสู่การเสนอไปที่ระดับหน่วยเหนือกว่า แล้วก็กลับมาก็ได้รับติดตามประเมินผล เหมือนเราเราเพราะเราเป็นนักวิเคราะห์ เราก็ต้องวิเคราะห์ไปข้างหน้า forecast บางเรื่องเราบอกว่าแผนของเรานะคะเป็นเรื่องของของงานของเราตรงเนี้ย เพื่อเพื่อการให้บริการที่ไม่หวังผลกำไรใช่ไหมเป็น service ของเรา บางเรื่องเป็นเรื่องของช่องทางการหารายได้ของเราเป็นแผนเฉพาะเลยเป็นแผนอะไรที่ทำให้ตัวเราอะ เติบโตอยู่รอดเลี้ยงตัวเองได้ประมาณนั้นมีช่องทางมีอะไรที่ให้มันที่มันให้มัน unique ออกไปเลยว่าเราอะ expert ด้านไหนเป็นยังไง อันนี้ก็คือพยายามให้มันอยู่ในในในตรงนี้ก็คือยุทธศาสตร์แหละตรงนี้นะคะ แผนแผนงานใช่ไหมแผนคนแผนเงินนะคะแผนเงินก็เหมือนกันก็ต้องดูว่าเพราะเราคุมเงินอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเราคุมการเงินและบัญชีแต่จริงๆ เราต้องดูว่าเรื่อง planning ล่ะสถานะทางการเงินเราเป็นยังไงนะคะแล้วเวลาเสร็จแล้วเราตอนนี้เรา ในเรื่องของรายรับรายจ่ายเราสมดุลหรือไม่ยังไงอะไรก็ตามให้มันเห็นภาพ เพราะฉะนั้นแผนตัวนี้ค่ะคือนักวิเคราะห์นโยบายและบายและแผนเนี่ยเท่าที่ได้เห็นในตอนที่รุ่นเก่าๆที่ทำไปไม่ได้ใส่ตรงจุดนี้เข้าไป เพราะนั้นคราวนี้คิดว่าอาจารย์คงรู้แล้วเรา add on ตรงนี้เข้าไป เพื่อให้มันมีน้ำหนักว่านะคะ ประเด็นอันเดียวแหละว่าที่เขียนไปทำจริงหรือเปล่า ขอให้เห็นว่าเราทำจริง ในการประเมินค่างานเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ถามถึงขนาดนี้ แต่ว่ามันต้องเป็น backup sheet หรืออะไรที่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 ใส่เข้าไปที่ที่ที่แนบเข้าไปนะคะ ประเด็นตรงที่ตัวเองอ่ะยังไม่ผ่านกระบวนการนะคะตัวเองทำไปเสร็จแล้ว ยี่สิบ ข้อ เขามีติงมาสองข้อนะคะแล้วตอนนั้นขี้เกียจทำเรื่องของเรื่องอันนี้ต้องมาสารภาพแล้วเนี่ยมานั่งเสียใจว่า ตอนที่ลุกออกมาแล้วเนี่ยนะกลับไปนั่งทำอ่ะไม่ได้นะคะตอนนั้นเขาก็นัดว่าเดี๋ยวกพจะมาดูค่างาน เขาพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วตัวเองก็ใส่ย้อยไปถึงระดับกรมเลยไปร่วมตัดสินใจในระดับกรมไปร่วมอะไรตรงนั้นเขา notice มาว่าคุณอยู่ที่ที่โรงอ่ะคุณไม่ได้ทำ แต่จริง ๆ แล้วมันเหมือนตั้งเป็น committee ที่ไปอ่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันต้อง reflect อะค่ะว่าฉันก็ทำนะ ไม่ใช่เอองานหนึ่ง keyword ของเราก็คือ ตัวเชี่ยวชาญเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในโรงพยาบาล มันต้องในระดับกรมหรือบางอย่างที่มันไปในระดับประเทศได้เนี่ยนะต้อง go inter ได้ต้องทำอะไรที่ให้มันทะลุออกไปได้ว่าเรามีส่วน เพราะนั้นต้องพยายามคิดว่านี่กำลัง input ให้อาจารย์อาจารย์คิดว่าเนี่ยประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพอพอเราเขียนไปประมาณนี้ก็คืออะไรที่คิดว่าได้เสร็จแล้วมันก็จะเป็นภาพรวม เราไม่ได้ประเมินตัวนิยมนะ มันเป็นการประเมินค่างานของคนที่อยู่ในตำแหน่ง ใครก็ตามที่มามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ทุกคนตอนนี้เรากำลังประเมินค่างานอยู่ และพอเสร็จแล้วพอแอปพูฟเรียบร้อยแล้วเราค่อยสรรหาเข้าสู่ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ตัวฉันไม่ใช่ไม่ใช่เลยต้องบอกถ้าใครมามันต้องเป็น scope ต้องประมาณนี้ เพราะนั้นมันก็จะต้องมีเรื่องของ competence competency เนี่ยมันจะต้องมาประมาณหนึ่งได้ นะคะ ที่เกี่ยวข้องกัน ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูแล้ว ถ้าไม่ส่งประเมินนะคะ ตัวตัวจริงๆกพเขาก็พยายามช่วยเราอะเราจะไม่รู้ว่างานที่เราส่งไปนะ ค่างานมันโอเคแล้วหรือยัง เพราะนั้นคำในเวลาสามเดือนที่อาจารย์มีกันอยู่เนี่ยนะคะ อาจารย์รีบนะคะ ให้ได้ตกผลึกให้ได้ที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนสมมติใช่ไหมคะให้ได้ค่างานตรงนี้มาแล้วส่งให้กพ มาประเมินค่างาน คนที่อยู่ตอนนี้จะเป็นพี่พี่ปูใช่ไหมพี่ปูพี่ปูเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะน่ารักให้เขาเข้ามาดูไซต์เรานะคะแล้วก็ดูซิว่าโอเค โอเคไหมนะคะแล้วก็ถ้ามีอะไรปรับปรุงรีบเลยเพราะถ้ารอไปชุดใหม่มาไม่แน่ใจอีกอาจจะนานอีก นะคะ ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันไปนะคะกับคราวที่แล้วที่ให้ไปนะคะเอาไปหมดเลยอยากได้อะไรให้ไปนะคะแต่ของตัวเองก็เสียใจว่าวันนั้นนะเขาจะนัดแล้วมันยุ่งๆตอนนั้นหลายเรื่องมากเลยแล้วไม่ได้ให้เข้ามาดูข้างงานแต่ suggest ดูแล้ว suggest ไม่ไม่หนักไม่ได้ suggest มากนะคะ ก็มีสองอย่างที่คิดหนึ่งไม่มากโอเคอีกนิดเดียวผ่านกับอันที่สองเขาดูแล้วไม่ได้เรื่องเลยไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ยังยังวัดประเมินไม่ได้เพราะนั้นก็ต้อง play safe ก่อนถึงตัวเองบอกให้เข้าสู่การประเมิน ประมาณนี้ค่ะค่ะขอบคุณมาก